เวลาจะตายเนี่ยจะเกิดนิมิต นะ นิมิตมีสามลักษณะ นะอันนี้ที่ ดีหรือชั่ว โดดเด่นไปเลยนะ นิมิตมีสามอัน อันหนึ่งคือกรรมนิมิต กรรมนิมิต มันจะระลึกได้ถึงสิ่งที่เคยทำกรรมที่เคยสร้างทั้งดีและชั่วแล้วแต่ว่าตัวไหนจะให้ผล บางทีก็จะนิมิต ถึงเครื่องหมาย แห่งการกระทำกรรม เช่นนึกถึง มีดเชือดคอไก่ นะตอนจะตายแล้วก็เกิดคิดถึงมีดอันนี้ขึ้นมา อันนี้ไปทุคตินะ บางทีก็เห็นคตินิมิตเรียกคตินิมิต เห็นที่ที่จะไปเกิด ในตำราเขาบอกว่าถ้าเห็นทุ่งหญ้ากว้างขวางอะไรเงี้ยนะ ดีไหม เห็นทุ่งหญ้า กว้างขวาง จะไปเป็นวัวเป็นควายนะ เดี๋ยวจะได้กินหญ้าให้ปลื้มไปแล้วนะ นี่นิมิตมีหลายแบบนิมิตถึงกรรมที่ได้ทำไว้ นิมิตถึงเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ทำกรรม นะ แล้วก็นิมิตถึงที่ที่จะไปเกิด